สวัสดีครับครับสู่ Daddy ARM Collectible นะครับ แล้วจริงถ้าใครเคยดูคลิปผมเพิ่งแกะนี่ไปนี่ ตัวสติ๊กเกอร์ บาสเกตบอลปี 1998 ไปนะครับ แล้วก็สรุปก็คือผมได้ Michael Jordan สติ๊กเกอร์เบอร์ 205 เนี่ย 2 ใบ แล้วก็โคบี้ไบรอันเบอร์ 60 เนี่ย 2 ใบ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าผมจะส่ง MJ 2 ใบนี้เนี่ยไปเกรดนะ แล้วก็โคบี้1ใบไปเกรดนะ ใบนี้นะ ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันมีตำหนินิดนึงหน่อย ผมว่าอาจจะไม่ได้เกรดดีดีนักนะ ผมก็จะส่งไป 3 ใบ ซึ่งบอกก่อนว่า 3 ใบนี้นะครับ ปกติค่าเกรดเนี่ยผมคิดว่าประมาณ 900 บาทประมาณนี้ไม่เกิน 1,000 นะครับ ซึ่ง MJ ใบนี้นะฮะค่า ที่ลาโซเนี่ยใบรออยู่ที่ประมาณ 200 บาท ซึ่งจริงๆเนี่ยในบล็อกเนี่ยที่ผมซื้อมาก็ประมาณ 500 เพราะนี้ถ้าถามจริงตอนนี้เองเนี่ยผมก็เอาจริงก็เรียกว่าเท่าทุนนั่นแหละกับกล่องนี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าผมจะส่งไปเกรดอีก ใบนี้เองเนี่ยถ้า PSA 10 นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 9,000 เลยทีเดียวนะฮะเท่าที่ผมเห็นดูนะครับ ซึ่งผมไม่เห็นว่ามันมีขาย PSA 9 ด้วยนะ ไม่มีเลย แต่ผมว่ามันอาจจะถ้า PSA 9 อาจจะลดลงมาสักครึ่งหนึ่งอ่ะอาจจะประมาณสักผมว่าสัก 4,000 อะไรเงี้ยผมอาจจะพอมี ซึ่งผมว่ามันก็คุ้มที่จะลองส่งดูนะครับดูจากสภาพแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามีสิทธิ์ลุ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โคบี้ใบนี้นะครับ ถ้า PSA 10 เนี่ยอยู่ที่ 1,600นะแล้วก็ถ้าเป็น PSA 9 ก็อยู่ประมาณ 800 กว่าบาทนะ ก็ถือว่าถ้า PSA 9 ก็ถ้าเท่าทุนนะประมาณนี้ ผมก็คิดว่าอย่างน้อยเดี๋ยวผมจะส่ง 3 ใบนี้ไปเกรดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านไปอาทิตย์เศษนะครับ นี่ก็ได้กันมาแล้วนะครับ จาก SQC เลยที่ผมส่งไป pre-grade มาเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า มันจะได้ pre-grade สักเท่าไหร่ แล้วก็ผมจะ เรียกว่าตัดสินใจส่งไป เกรดที่ PSA ต่อดีไหมนะครับสำหรับสติกเกอร์ที่เราเพิ่งเปิดได้กันเองนะฮะซึ่งบอกว่า เป็นสติกเกอร์ 30 ปี โห ผมไม่เคยส่ง pre-grade กับ PSA เลยนะ ปกติส่งก็คือส่งเกรดไปเลยนะครับนี่ โอเค มาดูหน้าตา pre-grade โอเค จริงส่ง อันนี้ไม่เกี่ยว เอ้ย โอ้โห อันนี้ผมก็ส่งไป pre-grade ด้วยนะ อันนี้โห10อย่างนี้รับรอง ไป BGS หรือไม่ก็ PSA ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ อ๋อ เขามีเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มี อ๋อ นี่เป็นการ์ด saver ที่ผมส่งไป ไหนมาดูซิว่า ของผมนี่เนี่ย จะได้อะไรบ้างนะครับ ไหน ปึ๊บ ใบแรก ให้ดูใบแรก อะไร 9.5 อ๋อ โห มันติด Edge 9 โอ้โห อันนี้ก็ดูเสี่ยงนะถ้าคะแนนประมาณนี้นะครับ เพราะถ้ามีติด 9 Edge เนี่ย เพราะจริง Edge เนี่ยเราเห็นชัดเจนมากเลยนะ คือถ้า Centering ตรงเนี้ยนะฮะ 9.5 ถ้าอื่น 10 หมด หรือว่าอันนี้ผมยังโอเคนะ โห อันนี้ก็ น่าคิดเหมือนกันดิอันนี้ ส่วนอีกใบหนึ่งไหน 9.5 โอ้เห็นไหม Centering 9.5 Corner 9 Edge 9.5 คือมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรียกว่าเป็นขอบของ 9.5 หมดเลยอย่างเงี้ยครับ โอ้โห อันนี้ยังไงดีล่ะ ยังไงดีล่ะ อ๋อ เอางี้ด้วยกัน เดี๋ยวผมเสี่ยงเลย คือมันเรียกว่าลุ้นทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมส่งไป 2 ใบดีกว่า นะครับ เรามาดูกันว่า 2 ใบ 9.5 ซึ่งผมบอกจริงๆผมก็ไม่ได้มั่นใจแล้วว่ามันจะได้ PSA 10 หรือเปล่า ทั้งคู่เนี่ย กลับมาจะได้ PSA 10 สมใจผมหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไป PSA ต่อ next station PSA ครับ แล้วก็ผ่านไปครับ ประมาณ 5 เดือนเลยทีเดียวครับ รอบนี้นานมากๆเลยนะครับนี่ผมก็ได้ตัวสติ๊กเกอร์ที่เกรดจาก PSA มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า โอเค SQC บอกว่า 9.5 นะแต่ก็ต้องบอกว่า 9.5 แบบเสี่ยงๆแต่ผมก็ลองส่งไปดูนะครับว่าสุดท้ายอ่ะเราจะได้มาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เอาจริง ผมก็แอบหวัง 10 อยู่นะ ถ้าอย่าง 10 นี้ก็คือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับเป็น MJ 2 ใบนะครับ หลังจากผ่านไป 5 เดือนบอกว่าคลิปนี้นานมาก เบ็ดเสร็จแล้วก็เกือบครึ่งปีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเกรดเราจะเป็นเกรดอะไรบ้างนะครับปึ๊บ โอเค นี่ใบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บสมการรอคอยหรือเปล่า PSA 9 โอเคนะครับ9 ผมว่าก็ถือว่าไม่แย่นะครับอย่างที่บอกถ้า PSA 10 เนี่ยมันเกือบ 9,000 เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมว่า 9 เนี่ยผมว่า 3,000 อะไรเงี้ยนะครับเพราะน่าจะพอโอเคอยู่เพราะว่าผมไม่ได้มีลาโซของตัวPSA 9 ด้วยนะครับอ่ะอีกหนึ่งใบให้รุ้นนะครับ ดูซิ9หรือเปล่านะครับปึ๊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 บ เฮ้ยใบนี้ตั้งตรงด้วยนะเนี่ย ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว คิดไปเอง แล้วก็ 9 นะครับ โอเคก็ PSA 9 ทั้งคู่แม้สังเกตนะครับ คือเราได้SQC 9.5 แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมี 9 นะครับผมจำไม่ได้ว่าใบไหนใบหนึ่ง Edge 9 ใบหนึ่งCorner 9 นะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมว่าเป็นหลักเลยนะครับทำให้การ์ด2ใบนี้นะครับ ก็คงไปไม่ถึงเรียกว่า PSA 10 นะครับ ก็ บางคนก็จะถามว่า โอ้โห การ์ดนี่เอาจริงเนี่ย value มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่า เรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นการหาสมบัติอะนะครับ เปิดจากกล่องการ์ดที่มีอายุ 30 ปีนะครับ แล้วก็เอามาเกรดเนี่ยผมว่า ถึงมูลค่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ผมว่ามันมี value ทางเรียกว่าจิตใจหรือว่ามี story ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ผมว่าก็ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ